เปิดช็อตแล้ว
ไหนถ้าเหงื่อไม่ออกแล้วมันอึดอัด ในชุดที่อยู่เตรียมการวิ่งทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นผมพาวิ่งโอ้โห ผมพาวิ่งทุกวันนะ
คนป่วย
ซ้าย
โอ้โหไม่ได้
เกียรติตำรวจ
เกียรติได้ทหารมั่นคง เอา ผู้รักษาความปลอดภัย
เนี่ยช่องหนึ่งสิบสี่ล้าน แล้วคนที่คนนักแข่งเนี่ยไม่รู้มีคนซื้อ เจ้าของซีพีซื้อสองห้อง เจ้าของทูมูฟเนี่ยเห็นว่าเสาทูมูฟอยู่นะเอามาตั้งเองเพื่อใช้งานเขา ส่วนหลังถัดไปนะนั่นทางท่านองคมนตรี ที่เป็นในย่านะถัดไปเป็นของหมออะไรมั้ง แล้วก็ถัดไปนั่นจริงๆถ้าเราไม่แพ้ เต็มเต็ม ประมาณเกือบเท่าไหร่หลายหลายไร่ เอาเรื่องทำ กดแถวอึ้ง อ่าให้ผ่านท่าแรกเลยนะครับท่าแรกเลยกระโดดตบหลังมือชนกัน สิบยกสิบยกเตรียมเตรียม สิบยก สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองเยี่ยมหยุด เอาท่าที่สองครับ นี่สวัสดีครับครับจะบินแจ็คนะครับแค่นี้พอ เตรียมเตรียม สิบยก สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองห้าหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองเยี่ยมหยุด
หนึ่ง สองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองเตรียมหยุด
กางแขนออกครับ ฝ่ามือหงายกางแขนมีลำตัวนะครับ ซ้ายขวานะครับซ้ายก่อน สิบยก
สิบยก
เริ่ม
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองส สี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้า
คีนูคีนู
เรียมหยุด
ฝ่ามือคว่ำสลับซ้ายขวาสี่จังหวะนะครับโอ้เอา สี่จังหวะ ซ้ายก่อนนะครับหนึ่งสองสามหนึ่ง สิบยก
สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองเรียมหยุด
เอาวิว
อ่านี่วิดีโอ อืม เอาเล็ดคิ้วอยู่ไหนเล็ดคิ้วอยู่ไหนคานคานดินให้หน่อย นี่วิดีโอ โอ้ยพ่อใหญ่ บรรดามนุษย์กบนะครับเอ้ยมนุษย์อะไรนะ มนุษย์อะไรวะลูกออส
โอ้โหอย่าเลย อย่าเลยลูกออสน้อย แล้วทำแล้วคุณครับเอาหน้าปิดหน้าตะมุมใส่แทน
เฮ้ย เปล่าเคลื่อนไหว ดูบรรยากาศทะเลก่อน
ห้าเดิน
ใครก็ได้ขาย
ปล่อยมา
มาแล้วต้องตาย ชายเราไว้ลายตำรวจไทย ไม่ว่าคนไหน เป็นเน็ตไม่ยอมจิตคนไทย
ดี
ติ้ง เอาคลายเส้นนิดนึงนะครับเอาเท้าขวาไปเท้าซ้าย เท้าซ้าย เอาก้มลงไปแล้วนับสิบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สลับเท้าสลับเท้า นับสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มือเท้าเอวมือเท้าเอว ดูแขน เรียกท่าสายปอด cherry picker นะครับ cherry picker หนึ่งสองสาม หนึ่งนะครับไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร่งนะครับ สิบยก
สิบยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้า หนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสิบหยุด
กลับที่เดิมครับ